นาดีต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี ถ้าข้าวปลูกไม่ดีก็จะเสียที่นา คัดเม็ดพันธุ์ในการเพาะปลูกทำวิธีการง่ายๆอย่างไร ถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรน่ะที่จะคัดเม็ดพันธุ์ในการเพาะปลูก หรือว่าจะเลือกเม็ดพันธุ์ที่มันเหมาะสมเนี่ยทำวิธีการง่ายๆ อุปกรณ์ที่เรามีก็คือหนึ่งเกลือเกลือแกง นะครับสองก็คือน้ำ นะครับสามก็คือไข่ สังเกตง่ายๆ ไข่ถ้าเราลอยนะเราลอยน้ำเราจะเห็นว่าเขาจม นะให้โผล่ขึ้นมาสักสองเซน นี่คือปริมาณน้ำที่ที่ที่เหมาะสมในการที่จะใช้ลอยข้าว เปรียบเทียบระหว่างน้ำเกลือกับน้ำเปล่า อ่าอันนี้ในน้ำเปล่า ข้าวชุดเดียวกันอย่างเดียวกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นในปริมาณที่เราเห็นชัดว่าในส่วนข้าวที่เรามีน้ำเกลือเนี่ยปริมาณข้าวที่ตกตะกอนจะน้อยกว่า น้ำเปล่า ก็หมายความว่าน้ำเกลือจะช่วยคัดข้าวที่ไม่ไม่แข็งแรงไม่ไม่เต็มลักษณะเนี่ย ให้ลอยขึ้นไว้พอพอเราได้อย่างนี้ปั๊บเขาก็จะปาดเอาขี้รีบเนี่ยเอาไปให้เป็ดให้ไก่ ก็จะตักเอาข้าวก้นๆเนี่ยมาใส่กระสอบแล้วไปแช่น้ำเปล่าเลย นะแช่น้ำเปล่าไว้อีกคืนนึงแล้วเสร็จแล้วบ่มอีกคืนนึงแล้วถึงจะหว่าน นาดีต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี ถ้าข้าวปลูกไม่ดีก็จะเสียที่นา มันเสียเวลาเวลาตั้งสี่เดือน อันนี้คือ เบื้องต้นในการที่จะคัดเม็ดพันธุ์ให้เป็นเม็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุด